สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับช่องโศกสุราครับ
ล่าง
เตาไส้กำลังทำการเปลี่ยนกระบอกใบมีดครับ
แรงของเก่าเลยครับ เพิ่มความแรงเลยครับเพิ่มความแรงกับใบมีด
รู้สึกว่าตัวนี้จะเสียอยู่ที่กระบอก ก็คือมันลงเองครับแหวนมันหัก สอมมาเทียนึงละมันบ่ทน
โอ้ย ถ่วงว่ะ
ติดเกียงยกหางขึ้นมันจะไหลลงเองนะครับ
โอ้ยผู้ใดก็ผูกไว้ดีแท้นี่
ปิดล็อกรุ่นใหม่เนาะ
ฟัง ผูกวานวัวมันคุ้ยไป
ตัวนี้เป็นของที่ที่ครับ หรือว่าเฟิร์ส เป็นตระกูลเดียวกันครับ เครื่องหมายคุณภาพแต่ว่าหางแพงครับ
หูอื้อเลย
ตัวน้ำเตาไส้นี่ก็ซื้อไม่ก็สิเป็น
ทู่ทู่
ห้าพัน <laughs> ทูทูห้าพันครับ แต่ว่าสอมเบิดเงินสองพันสองพันหกแล้ว สั่งเขาเจ้าจัดให้
สองพันหกจะตีสี่พันกว่า
เขาเจ้าว่ากึ่งฮอตแหวนให้ไหมครับ เขาสิหูได้จังไหนว่ามันหัวอยู่ control หรืออยู่กระบอก เดี๋ยวสิพาวิธีลองครับ
ออกได้บ่เลย
เตาใส่ทำการ บืนตายก่อน
มันบ่ได้แล้วเนาะมัน คนผู้เดียวเนาะไอ้
คนกับผู้เดียวตัวกันเนี่ยสองคนก็เป็นคนสองคนตัว ขันกระบอกไอ้ขันอันนี้ออกเลย ขันสายออกก่อนไหมดึงออกเลยน่ะ ย่ำขันสายจังล้มบ่ที่นี่
บ่ล้มจับไว้ตัวเนาะ
เออเอาสิ
ตายก็สิแตกแล้ว
ฮะสายกรอบหรอบ่
นั่น
มันหัวดอก
บ่เอาเด้
มันหัวจังเอา
ความต่างครับ
โอ้เขาได้อยู่นะ
ตัวนี้
ว้ายเขาเห็นมาใส่กัน
ห้าพัน ห้าพันกับแปดพันห้าครับ
แต่บ่มีหัวนอนมันดอก
ความต่างของราคา
เอาหัวนอนใจแล้ว
ถ้าเบิ่งว่า มันต่างกันอยู่หมองไหนเดี๋ยวใส่เข้าไปเดี๋ยวรู้ครับ ก่อนเดือนสิพาลองระบบมันก่อนว่า control มันหัวบ่ control ตัวนี้ก็ซื้อมาน้ำนอกครับนี่ ติดรถขีบ
หัวไปกันว่าหนึ่ง
ได้ไม่บ่ได้อยู่
เตาใส่เลยไปบูซ่าเอาครับ เทิงแป๊บเทิงอันนี้สี่พันห้า
โอ้เออ
เออ
เทิงแป๊บเทิง control ตัวเก่ามันหัวครับ
โอ้ยมันใหญ่กว่าต้น
จอดไว้ยกล้อ
มันก็จะติกนี่แม่มึง
เอามันมีหัวนอนอยู่ หัวนอนมันก็ถอดไปเหนียวยาง
กำลัง เถียงกันครับหัวนอนเฮีย
นี่ยังน้ำมันเชื่อม
วิธีลองครับเนี่ย ยกหางอ่าหางวิดดินแล้วครับอ๋อ บ่หัวครับนี่ปกติมันจะมาเป็นย่ามเลย จอดจอดจอดนี่มาเรื่อยๆ อันนี้คือ control ใส่ได้ครับ
เป็นไง
เดี๋ยวประกอบครับบาทนี้
ใช่
ราคาต่างกันแบบใดเดี๋ยวสิพานำเบิ่งครับ บ่ได้ต่างอยู่ที่รูปทรงหรอกมันมีหม่องจุดของมันอยู่
มัน ตากันที่สีดิ
<laughs> ต่างกันที่สีครับ
แม่งมีอยู่สีใส่หางสามรายการเลยดินี่ ไม่ว่าสีสมบัด
<laughs> เราอยากได้จอนเดียวบ่ติหางจอนเดียวบ่
หางกูปตาหางสาม
หืม
<laughs> สีสม
<laughs> สีมีอยู่ส่ำนี้แหละครับหลักการ รถผมก็ control หัวครับกระบอกบ่ได้หัว
โอ้ยคือเดี๋ยวบ่ได้บาน
ขันเขา
มันยังแล้ว หันมันแหนมแล้วก็ยังเอาตัวไตขึ้นนะ
อืมเองไดได้ยินบ่พ่อบอก
เออตั้งเสียงกันมันงานที่หนึ่ง
ตัวมันเขาบ่ได้แม่ตัวบ่เบิ่ง
จะจับซอยก็ได้สิ
โอ้สูง
แม่ง แม่งสูง
มันน้อยใช่
แต่มันจะคือ
ลองใส่ใบมีดครับนี่ ลองความเร็วกันนะ
โอ้ โอ้ไม่
เป็นเร็วลงเร็วครับ ทางน้ำมันไง มันฮ้อนยังสิเร็ว
ลูกไปไหนว่า ลูกไปนะลูกไปนะลูกไป
<laughs> ยกไว้กันนะ ยกไว้จำเลยกันนะ
เอาเตรียมมานะ
ยกหางขึ้นพร้อม ยกหางขึ้นเลย ปกติหางตัดเกียร์นึงมันจะดันลงได้ครับ เมียดยิงติ้ง เมียดยิงติ้ง
จริงไหมบอก
มีติ้งติ้ง สมราคา
แบบบ้านหา
แบบว่าน่ะแต่ว่าการอยู่เงี้ยนเสียเป็น control ช็อต
เดี๋ยวกันต้นไหม
เปลี่ยน control ใหม่
แบบบ้านหากัน
ใส่ของเฟิร์สเพื่อนน่ะ
มึงตายบ่บาดนี่ ผมนำหนามันเนี่ยมันกูลากยากกักใช่ครับโตมาแล้ว
<laughs> ไทยไปตัดสุดกว้างอยู่แล้วลงอดปืนแล้วติ
ว้ายสุดจังไรซ้ำนี่ซ้ำเล่านี่ฮอดหรอก
<laughs> ซ้ำนี้ซ้ำเราว่าซั่นครับ
โลกขึ้นไหลน้ำก้นเนาะมาตะว่างไหลลงเลย
ไอ้มีดเพื่ออนาคตได้นี่
ว่า
เพื่อมีลูกน้อยเอาไว้จะกวยลูก
<laughs>
ไว้จะกวยลูกไปน้ำหน้าเพื่อมีลูกน้อย
โอ้มันสีเดียวกันตัวกับจีบ
คลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ